อนนี้น้องแพรวพราวกับน้องบิ๊กมาถูกทางแล้วค่ะ ตอนนี้ลำกลอนของน้อง แบบเป๊ะมากเลยนะคะ สุดยอดทุกๆคนเล่นได้สมบทบาท เล่นได้สมจริงสมจังอีหลีอีหลีอีหลีค่ะ บางคนก็ถามว่าเป็นหยังคือหมู่น้องเขาคือบ่ไลฟ์สดฟรีเป็นหยังคือขายบัตรแม่นบ่คะมาฟังกันเลยค่ะ มาฟังกันเลย สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเพชรโควิดซีซั่น2สดๆร้อนๆผ่านไปบ่กี่ชั่วโมงนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องว่าคือแม่ตายบ่ น้องแพรวพราวน้องบิ๊กมาถูกทางแล้วเด้มาถูกทางแล้ว เพราะว่าอีหยังจักบ่พี่น้อง เพราะว่าการมาลำเลือนต่อก่อนนี่มันสิเป็น มันได้อรรถรสในการดูแม่พี่น้องแล้วทุกคนมีบทบาท แสดงบทบาทออกมันมีบทนั่นบทนี้บทนู่น มันเฮ็ดให้คนดูอินแหม น้องศักดา น้องเดือนเพ็ญแม่นบ่เออกะหนีตามกันไปแล้วสองคนนี่เล่นเล่นเล่นอ่ะส่วนตัวน้องแพรวพราวนี่ รับบทเป็นนางเอกนี่ถูกอยู่แล้ว แล้วน้องแพรวพราวเราลำได้เล่นได้อยู่แล้ว บัดนี้ช่วงน้องบิ๊กพี่น้องน้องบิ๊กเนี่ยแต่กี้น้องบิ๊กน้องเขาร้องเพลงแม่นบ่น้องเขาบ่เคยลำบัดนี้น้องเขาลำพี่น้อง เสียงดีพัฒนาขึ้นแหม น้องบิ๊กเสียงพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนน้องบิ๊กแฮงน้องบิ๊กขอให้น้องบิ๊กพัฒนาเสียงขึ้นจังซี่จังซี่ต่อไปเรื่อยๆแล้วแบบน้องสิรุ่ง น้องแพรวพราวกับน้องบิ๊กจับถูกเฮ็ดถูกแล้ว พวกน้องสิรุ่ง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 เด้อค่ะ ส่วนน้องแคทมี่แสงจันทร์ว้าว เจ้าคือหลีเจ้าคือ ตีบทบาท เขาเอิ้น จริตจะก้านบ่เจ้าคือเอาจริตจะก้านออกมาได้แบบ ใส่บทบาทได้แบบสุดยอดนะน้องแคทมี่ข้อยมักเจ้าแฮงนี่ล่ะพี่น้อง ทุกๆคนแสดงบทบาทออกมาแสดงสิ่งที่มันเป็นตัวตน บ่แม่นสิ่งที่มันเป็นตัวตน หมายถึงถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายน่ะ สุดยอด น้องแสงดาว น้องแสงจันทร์เนาะน้องแสงดาวเป็นเอยกับน้องกันกับไปมักน้องเทว่าเอยกับไปมักอันอายเทว่าอายเทว่านี่ก็รูปหล่อแฮงโอ้ยน้องเตยเจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าลำเจ้าหยังเจ้าสิได้เกิดแม่น้องเตยเจ้าสิได้เกิดเลยน้องเตยแบบ เจ้ารูปหล่อน่ะน้องเตยโอ้ย บัดนี้อีโสพี่โสภาโอ้ย คือเขี้ยวได้ใจแท้ น้องเปรี้ยวกับน้องอันเอมมี่น่ะพี่น้องหมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่น้องเอมมี่น่ะ เล่นดีแฮงพี่น้อง เออ จริตจะก้าน พี่น้องว่าคือข่อยบ่ทุกๆคนเล่นสมบทบาทเล่นได้ใจแฮง ยายวันหน้าหนึ่ง โอ้ยด่ากันให้จนให้อีแพนรีไปบวชเนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดส่วนพระข่อยมัก หลวงพี่กับหลวงพ่อโอ้ บัดนี้น้องเจมส์ตอนทันน้องเจมส์ร้องเพลงเด้อพี่น้องน้องเจมส์ร้องเพลงอีกเด้อน้องเจมส์เด้อลุงเจ้าลุงแน่ๆเจ้าร้องเพลงน่ะ เสียง แม่นล่ะ แหลกเริ่มต้น แต่ว่าเฮาก็พัฒนาพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ โอ้ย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 น้องบิ๊กน้องแพรวพราวแม่ตายสิบอกว่าหมู่น้องมาถูกทางแล้ว อ้ายทินกรเจ้าเฮ็ดให้วงแพรวพราวแสงทองมาถูกทางแล้ว เอาลำเรื่องต่อกลอนนี่ล่ะ แบบ เออล่ะเฮาก็ใหม่แต่ว่าใหม่ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แม่ต่ายเชื่อว่า เฮา แฟนคลับนี่สิซอยกันผลักดันสิซอยกันเชียร์ๆไปเรื่อยๆแม่ต่ายเชื่อว่าหมวดน้องต้องเก่งต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง เนาะพี่น้องว่าคือหมู่ข่อยบ่ ข่อยอ่อนซ้อนคนที่ข่อยอ่อนซ้อนที่สุดตอนนี้อีแสงจันทร์ป๊าดสาวแสงจันทร์เจ้ามาเคี่ยวได้ใจข่อยอุบัติแท้ ป๊าดที่โธ่จริตจักการเจ้าแหม น้องแพรวพราวสิบอกว่าวงนี้ขาดสาวแสงจันทร์บ่ได้เด้อ ขาดแคทมี่บ่ได้เพราะแคทมี่นี่แบบ ถ้ามีน้องแพรวพราวนางเอกมันสิเป็นเนิบๆแม่นบ่น้องแพรวพราวคือแล้วน้องแพรวพราวเป็นนางเอกแต่ว่า จริตจักการของตัวโกงน่ะมันต้องแคทมี่มันต้องแคทมี่ผู้เดียวน้องแพรวพราวสุดยอดสุด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข่อยเบิ่งจบแล้วพี่น้องข่อยเบิ่งบ่ทันหมู่เด้ข่อยไปไล่เบิ่งอีกเด้ข่อยเบิ่งแล้วข่อยนอนบ่หลับข่อยต้องมาเว้าพี่น้องข่อยอยากมาเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ทุกๆคนเล่นสมบทบาท ป๊าดน้องบิ๊กแหมเออละน้องแพรวพราวเพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นก็ลำได้ลำเป็นแต่น้องบิ๊กแหมพี่น้อง ลำม่วนแหมน้องบิ๊กเสียงเจ้าดี สิพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในความเสียงดีแหมเออ หมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่พี่น้อง คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ไว้เด้อ ป๊าดสิโธ่หมู่เจ้ามาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว หมู่เจ้าเอาลำเรื่องต่อกลอนจั่งซี้ล่ะเอาน้อยๆช็อตๆเวลาไปแสดงจริงเอาน้อยๆช็อตๆแบบสุดยอดนะพี่น้องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไป สุดยอดหมู่เจ้ามาถูกทางแล้วแล้วอีหยังรู้จักบ่แล้ว <coughs> หางเครื่องอยู่ในวงหมู่เจ้าก็สิได้ออกมาเปลี่ยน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 บทบาทอาจจะได้ออกมาเปลี่ยนผู้นั้นผู้นี้แสดงพี่น้องแม่ต่ายว่า น้องแพรวพราวจับแบบนี้น้องแพรวพราวมาถูกทางแล้ว แล้วก็มีหลายคนมีบางคนถามมาเด้อว่าเป็นหยัง หมู่เจ้าคือขายตั๋วเป็นหยังหมู่เจ้าคือบ่ไลฟ์สดเพราะปกติหมู่เจ้าเป็นคนไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่แล้วพี่น้องฟังเด้อ ตอนนี้มันเป็นช่วงอีหยังพี่น้องเจ้าหมู่เจ้าก็รู้อยู่โควิด งานถูกระงับงานถูกยกเลิกงานถูกเลื่อนแม่นบ่พี่น้องแล้วก็รัฐบาลไม่ให้เรารวมตัวกันแม่นบ่คะเฮาก็ห้ามรวมตัวกันนู่นนี่นั่นแม่นบ่หมู่เจ้าก็เข้าใจดิพี่น้องว่าน้องเขา เกือบ60ชีวิตเกือบ60ปากดิพี่น้องอยู่นำน้องเขาแล้วน้องแพรวพราวดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูแล หมู่เจ้าต้องเข้าใจหมู่เจ้าต้องเข้าใจว่าน้องเขาต้อง มี เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำดิพี่น้องหมู่เจ้าต้องเข้าใจว่าต้องมีเงิน support ต้องมีเงินเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำในวงดิพี่น้องน้องเขาเฮ็ดจั่งซี้ถูกแล้วเออแม่นล่ะน้องเขาก็เอาไปแชร์ทีหลังนั่นล่ะแต่ว่าก็ ตอนเบิ่งตอนแสดงสดนี่มีการแต่งตัวมีนักร้องมีแสดงมีนักร้องนักดนตรี มีหางเครื่องมีอันเวทีพี่น้องมีทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายจะเว้าเด้อพี่น้องเด้อ แค่คนละ100พี่น้อง100น่ะเบิ่งได้2มื้อพี่น้อง2ครั้งซ้ำว่า50บาท พี่น้องคอนเสิร์ตปกตินี่ข่อยว่าบ่มีดอก100 120ดิพี่น้อง100นี่มันถูกมันถูกมันถูกแฮงพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งได้2เทื่อ หมู่เจ้าอย่าเว้าว่า เป็นหยังน้องเขาคือบ่แสดงไลฟ์สดไปโลดเพราะปกติน้องเขาก็ เติบโตด้วยการไลฟ์อยู่แล้วนู่นนี่นั่น พี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้อง อันที่น้องเขาเคยไลฟ์ในงาน ตอนนั้นมันมีเจ้าภาพ มันมีเจ้าภาพ เขาจ้างมันแสนๆบ่ได้น้องไอ้เขาจ้างเป็นแสนๆบ่ได้พี่น้อง มันมีเจ้าภาพ มันมีเจ้าภาพจ้างหมู่น้องเขาก็ไลฟ์สดให้เฮาแฟนคลับ ทั่วฟ้าเมืองไทยแฟนคลับต่างแดนนู่นนี่นั่นได้เบิ่งแม่นบ่พี่น้อง แต่อันนี้มันบ่มีเจ้าภาพเด้พี่น้องเฮาแฟนคลับต้องเป็นเจ้าภาพซอยกัน ออกคนละ100 200ก็ให้น้องเขา ได้มีเงินในตรงนั้นเลี้ยงดู ค่าโตต้องจ่ายดิพี่น้อง ค่าโตนักแสดงต้องจ่าย พี่น้องให้เข้าใจให้เข้าใจตรงกันห้ามมีเล็กมีน้อยห้ามมีคิดอีหยังกับน้องเขาทั้งสิ้นน้องแพรวพราวกับน้องบิ๊กเฮ็ดถูกแล้วมาถูกทางแล้ว พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนอ้ายทินกรก็อ่อนซ่อนคักผู้เพิ่นแต่งบทประพันธ์พี่น้อง เพิ่นมาถูกทางเพิ่นเฮ็ดถูกทางเพิ่นเฮ็ดดี ทุกๆคนเล่นสมบทบาท ทุกๆคนเล่นได้แบบสุดยอดสุด สุดยอดคักนะจักสิเอาคำใดมาบรรยายพี่น้องรู้แต่ว่านอนบ่หลับมื้อนี้แล้วก็คิดว่าแฟนคลับหลายๆคนคือสินอนบ่หลับคือแม่ตายคิดอำลำนำอ้ายศักดา คิดอำลำว่าน้องเขาสิไปอยู่ในป่าสิเป็นอีหยังโน่นนี่นั่นกะมื้ออื่นถ้าเบิ่งต่อนะพี่น้องเนาะเฮาก็ถ้ามาเบิ่งกันต่อว่ามื้ออื่นน้องเขาสิเป็นจังไดแล้วก็มื้ออื่นมันสิเป็นจังไดกะคือสิคือคิดกะลำบากตากตำอยู่ในป่านู่นนี่นั่น กะคือสิเป็นจังไดก็บ่ทันได้รู้จักก็ถ้ารอเบิ่งรอติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อลุ้นซอยกันว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าในส่วนของแฟนคลับนี่แม่ตายว่าน้องมาถูกทางแล้วน้องแพรวๆน้องมาถูกทางแล้ว คือแฮง อ้ายศักดากับน้องแพรวๆนี่ น้องบิ๊กกับน้องแพรวๆนี่ เป็นพระเอกนางเอกถูกแล้วถูกต้องแล้ว แต่ว่ามีน้องแคทมี่ มีน้อง อันเตยมาเป็นผสมโลงมาเป็นแล้วก็มีน้องพวกอัน นี่ละ โสภาโสพี่มีพวกผสมโลงมีพวกตัวโกงตัวลายนี่ มันสิเฮ็ดให้หนังมีอรรถรสมันสิได้ละครมีอรรถรสพี่น้อง เชื่อคือกันเด้อพี่น้องแม่ไตเชื่อว่า วงแพรวพราวแสงทองนี่สิบ่แพ้วงใดในวงการหมอลำ อีกสิบ่แพ้วงใดในวงการหมอลำ หมอลำก่อนหมอลำคณะใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะคะ มื้อนี้เวลาก็ไล่หลังมาแล้วเอาไว้ เฮาสิมาเม้ามอยกันในมื้ออื่นว่าเขาสิเล่นตอนสิเรื่องราวสิเป็นจั่งใดอิหยังนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเฮาจั่งสิมาคุยกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เวลาไล่หลังมาแล้วไล่หลังมาแล้วเด้อพี่น้องแม่ตายก็สิลาไปก่อนแต่ว่ายังบ่จบเด้อพี่น้องแม่ตายมีรูปภาพเอามาไว้ให้เบิ่งเลื่อนเบิ่งนะคะหลังจากแม่ตายจบคลิปนี้แล้วกะแม่ตายฝากรูปภาพ สวยๆงามๆของการแสดงเมื่อคืนนี้ไว้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แม่ตายต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วน ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแม่ตายไว้นะคะมื้อนี้แม่ตายต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ